สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ มารายงานตัวกับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างาน ติดกับ Safari World นะครับผมโครงการหมู่บ้านนะครับก่อสร้างหมู่บ้าน หทัยราษฎร์นะครับเส้นหทัยราษฎร์ติดกับ Safari World อัปเดตหน้างานนะครับผมเนี่ยครับ หลังจาก เมื่อวานนะครับผมกด เข็มแปลงนี้เสร็จแล้วนะครับผม แปลง พี ห้า นะครับ สี่สิบต้นนะครับ กดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยครับผมผลงานสวยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เกี่ยวเกี่ยวแผ่นไปนะครับ เกี่ยวแผ่นไปปู มาเนี่ยครับผม เบี่ยงแผ่นมาปูเนี่ยครับ ปู ปูแผ่นตามช่องที่ เซอร์เวย์หาตำแหน่งหมุดไว้นะครับเนี่ย เชือกฟางสีน้ำเงินนะครับ ตำแหน่ง ผมก็เกี่ยวแผ่นมา ปูใส่ช่องนะครับ นู่นนะครับผมต้นแรกผมต้องไปกดต้นนู้นก่อนครับ ริมกำแพงนะครับกดไล่มาไล่มาไล่มานะครับ ไปเริ่มต้นตรงก่อนตอนนี้ก็ ตำแหน่งกำลังหาหมุดให้นะครับ ตรงช่องว่างนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ปูแผ่นนะครับ แล้วก็จะเดินไปนู่น นะครับผม บรรยากาศหน้างานนะครับผมติดกับซาฟารีเวิลด์ ตรงนกบินนะครับ นกบินเนี่ยซาฟารีเวิลด์นะครับ บรรยากาศหน้างานก็ท้องฟ้า ครึ้มๆนะครับผม นกบินอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ เครื่องตอกก็ เสียนะครับผม เอซีลกระบอกไฮดรอลิกรั่วนะ เมื่อวานนี้ช่างช่างมาถอดไปละเดี๋ยวก็คงจะเสร็จครับ บรรยากาศหน้างานในท่ามกลาง ท้องฟ้าครึมๆนะครับนะครับ ก็เย็นสบายดีนะครับผมวันนี้ เมื่อวานนี้ร้อนมากนะครับ บรรยากาศร้อน กดเสาเข็มนะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับผมนะครับ เครื่องตอกตอกไว้ เครื่องนี้ก็เสร็จแปลงเหมือนกันนะครับกำลังจะเดินเข้าแปลงใหม่นะครับ หน้าที่ผมก็นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับผม กดริมกำแพงไปนะครับเพราะว่าตอกไม่ได้นะครับมันสะเทือนนะครับ สะเทือนบ้านเรือนเขา แล้วฟ้องร้องกันนะครับไม่ดีนะครับผมจรรยาบรรณในการทำงานนะครับ ต้องเลือกคัดสรรในสิ่งที่ ทำได้นะครับไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับผม จรรยาบรรณในการทำงานนะครับ ผมก็นู่นนะครับกดยาวไปนู่นแล้วก็ไปเริ่มตรงนู้นครับ ไล่กำแพงไปนู่นนะครับผม ใช่หมดนะครับผมฝั่งนู้นก็ ต้องกดนะครับเพราะมันติด หมู่บ้านนะครับดูนะครับ หลังละ ในความคิดของผมนะครับไม่น่าจะต่ำกว่าสามล้านนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับผมยังไม่ได้ราคา ที่แน่นอนนะครับผมต้องไปสอบถามเขาก่อนสอบถามข้อมูลนะครับ ยังไม่ได้คุยกับใครนะครับผม มาถึงหน้างานกันเนี่ยครับอยู่กับ เครื่องจักรกับเสาเข็มนี่แหละครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม สายอาชีพนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัท ผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผมทุก ขนาดทุกรูปแบบนะครับ มีครบจบที่เดียวนะครับผม ก็บริษัทใหญ่อยู่นะครับ มีหลายแผนกครับเซอร์เวย์นี่ก็บริษัทเดียวกันครับ ทั้งรถขนส่งทั้งเครื่องตอกนะครับมีครบจบที่เดียวครับผม ครอบคลุมหมดนะครับผม อันนี้ก็ เครื่องกดนะครับอันนี้ก็บริษัทเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบตัน ของผมขับอยู่นี่สองร้อยสี่สิบตันนะครับ นี่ไดมิเตอร์ก็กดได้ยี่สิบสองกับยี่สิบหกนะครับผม เสาเข็มขนาดยี่สิบสองกับยี่สิบหกสี่เหลี่ยม ของผมนี่กดได้เข็มกลม เข็มเหลี่ยมเข็มไอกดได้หมดนะครับ ไดมิเตอร์ห้าสิบนะครับ ขนาดห้าสิบเซน นี่นะครับผม survey หาตำแหน่งให้แล้วเดี๋ยวผมก็จะปูแผ่นเหล็ก โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผม สายอาชีพครับยังไงก็เดี๋ยวผม ทำงานต่อนะครับผม ยังไงก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีโชคดีครับ